สวัสดีครับ สวัสดีบ่าวนิพล วันนี้บ่าวนิพลพา เอฟ ซี มาอัปเดตครับผมกับร้านทุเรียนร้านน้องป๊อปทุเรียนวินเทจนะผมวันนี้ ภูเขาไฟเข้านะครับผม ไซส์สวยๆเลยนะครับ วันนี้มีทั้งภูเขาไฟแล้วก็ อ่าไซส์สวย สวยพรีเมียมแล้วก็สวยรองนะครับ
โลสี่หกร้อยหกสิบจ้า
โอ้โหสวยครับ สวย
ไปมากกรอบนอกนุ่มใน
ของแท้ นี่ สวยครับ
กรอบนอกนุ่มใน
อ๋อ ขอบคุณครับ อืม
สวยมาก
เนื้อไก่ฉีกของแท้
กรอบนอกนุ่มในไก่ กำลังค่ะสุกแล้วค่ะ แต่ว่าเป็นสุกใหม่
อืม
ทุเรียนสด ห้าร้อยจ้า
สวยครับ จ๊ะเอ๋ขอบคุณครับ โอ้โห เปลือกเนี่ย สะออน
จ่ายแล้วนะห้าร้อยจ้า
<laughs> ครับ คึกคักลูกค้ามาพร้อมกันจัดมาหนักๆเลยเมื่อกี้ คนละสองสามลูกสองสามลูก
พี่บ่าวไลฟ์สดหรือว่าถ่ายคลิปคะถ่ายคลิปเนาะ
ท้ายคลิปครับ แมนครับ ขอบคุณครับ
เฮียเอาเนื้อไปไหนครับ ครับ แบงค์พันเหรอพี่
พรุ่งนี้ค่ะ
กินพรุ่งนี้พี่ มันเป็นเบอร์ร้อยยี่
ไม่ได้
เอาออกมาเยอะ
เมื่อเช้านี้เยอะแล้วถ้ากินลูกสุกอ่ะ
แบบไหนดีครับพี่
แต่ถ้าลูกค้าไปแกะเองก็ให้ราคานั้นเลย
อันนี้ร้อยยี่สิบต้นเนี้ยรอแป๊บนึงนะคะ
เอาให้เขาก่อน
ได้ค่ะ
โอ้โห
ละร้อยยี่สิบนะคะ
นี่ดู
มันสวน
ร้อย
สวยจัดสวนสวนมาก
เดียวกันกับร้อยห้านี่แหละพี่แต่ว่ามันมันต่างกัน
เอาสี่ค่ะพี่
ของเฮียหกสองสี่
แบบไหนดีคะ เอากรอบนอกนุ่มในค่ะแป๊บนึงนะคะพี่ต่อเฮียแค่ไหนได้ จ้าหกสองสี่เนาะ
ขอบคุณครับ
มาแล้วค่ะ อันนี้เนื้อพร้อมทานเลยสวยมาก
เอาไปลงในแฟนเพจครับ ลูกค้าจะได้ตามมาอุดหนุนถูกถ้าลูกค้าอยู่ไกลๆครับ
เออร้อยอย่าติดหามนิดนึงนะพี่ ให้แม่ค้าดูให้
ไม่กินเลยนี่
กินเลยร้อยยี่สิบบาทเลือกลูกไว้ก่อนก็ได้
เอากินเลยร้อยยี่สิบ เพราะว่ามื้อเช้านี้มีอยู่มื้อ
เมื่อเช้าลูกค้าออกมาเยอะมากๆโลละห้าลูกสิบลูกเลยโลละร้อย
เออ <laughs> ลูกละร้อย มีแต่เนื้อที่เฮียกินเลยครับนิ่มนิ่มๆเลยเมื่อเช้าเนี่ย
เอามาวันนี้พันห้าเหลือแค่นี้เลย
แม่ค้าดูให้ลูกค้าหน่อย
ว่าช่วงบ่าย จะหมด บอกแล้ว อย่าให้เจนุชกับเฮียโจต้องจัดโปรลาแบบนี้
เอาเอาเอาทางน้ำอยากไป กะหาเนี่ยเพิ่นแม่รุ่นรุ่น
อันนี้พี่เสือแดง
ก็อร่อยอยู่นะ
หาตัว ถึงกูทั้งหมด
เดี๋ยวนี้เยอะไม่กลัวหรอก ที่ไหนก็ได้
ลูกค้าบอกขอให้เนื้อถูกใจนะครับผม
ไม่มีคำว่าแพง
ใช่
ไม่แพงนะคะร้อยยี่สิบบาท
ไม่แพงนะ
ไม่แพงพี่มันเบอร์นี้เขาขายอยู่ร้อย
เท่านั้นจ้า
อืม
สามร้อย
อ่าลูกค้ามารับไปขายต่อโลละร้อยสามสิบสี่สิบนะเบอร์เนี้ย เอามาจัดโปรให้ มาที่เสือแดง
เอามาเลื่อนมินมาเลย
แดงสุดเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสื้อแดงก่อน
เนี่ยเฮีย
อยากทานพรุ่งนี้ไปแกะเองจะตีให้โลละร้อยกลมๆห้า
นานเฮียโจบอกลดลงมาอีกนะครับ
ลูกคิดว่าพี่มาไม่ได้มาด้วยกัน
มาด้วยกัน
ด้วยกันก็มาทุกปีมาด้วยกัน มาทุกงานทุกปี
มาทุกปี
ครับ
เอฟซีประจำ
ขอบคุณนะคะนี
ครับ ขอบคุณมากครับเนี่ย
่สุดนี้ไปเนาะ
เอออ๋อสีโอเคเลยอ่ะ โอเคเลย
อันนี้รวมกับลูก
<laughs>
สีมันเหลืองดีดูลูกเออเหลืองน่ากิน นี่น้ำหนักหกสิบห้าแล้วจะเจ็ดสิบแล้ว
ถูก
สวยเหมือนเดิมเลยมาปีไหนก็สวยเหมือนเดิม
เออ
เบาหวานก็จะตามมาแล้วนะคะ
<laughs> เบาหวานจะตามมาแล้ว
ปีนี้หกสิบสองโอ้โห
เออกำลังดี
อย่าไปยอมมันครับเบาหวานปล่อยมันไปก่อนเลย <laughs>
สองร้อยแปด
สองจุดแปด
สวยมาก
เป็นห้าโลห้าคูณร้อยยี่สิบนะคะหกร้อยหกสิบ
ครับ
ยายายต้องสองลูกเนาะ
บวกห้าร้อยเจ็ดสิบนะคะ
ยังไม่มีอะไร
บวก เก้าเจ็ดศูนย์เป็นหนึ่งสองสามศูนย์ค่ะพี่
เอ้ยติดตาอายุเงิน
ครับได้พี่
โอเค
อ่า
ได้ครับ
แต่ร้านน้องป๊อปอะกินกินได้อยู่ร้านเดียว
เอ
อ๋อขอบคุณนะคะ
ขอบคุณลูกค้าด้วย ลูกค้าบอกการันตีร้านน้องป๊อปอย่างเดียวเลยครับมาเลยยินดีต้อนรับลูกค้าทุก
จริงๆซื้อที่อื่นก็ก็
นี่ไม่ต้องคัดออกจากตรงนี้หรอพี่จะเป็น
คนครับ
ไม่แล้วคนขายก็น่ารักด้วยไม่
เบอร์ย่อมนะ อ่า
ขอบคุณนะคะ
คือไม่ทำให้เราผิดหวังอะกลับไปบ้านอะ
ลูกค้ายิ่งน่ารัก นี
ได้ยินจากคำชมจาก
่ โอ้วันนี้มีช่องดังมาถ่ายด้วยนะคะ
ลูกค้าแบบนี้อืมครับ ลูกค้า
ดูตาดูหุ่นคนกินเนี่ย
กินหุ่นดี
<laughs>
กินโชว์เลย
จะกินต้องอ้วนตัวตัว
ครับ
โอ้
เลย
อ่า
สวยเหมือนเดิมค่ะ มาปีไหนก็สวยเหมือนเดิม
ครับ โอ้ลูกนี้ไหม
ร้อยยี่สิบก็จุกๆไปเลยนะคะ
ครับ
อ่า พี่บ่าว
โอ้สวย
อยู่ไกลแค่ไหนก็ต้องขับรถมาซื้อ
สวยเหมือนคนมาซื้อเลย นี่
สวยครับ
อ่า เดี๋ยวจ้องให้จ้องให้พี่บ่าวโอเค
นี่ อืม
บางก็น่ากินมาก
ยั่วๆไปเลย
ครับ
นี่เดี๋ยว หนึ่งลูกได้เนื้อเยอะนะพี่บ่าว ครึ่งต่อครึ่ง
โลสอง
ได้
โลสาม
เนื้อกับเปลือกครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะ
ตอนแรกจะเอาลูกเดียวนะจัดไปจัดมา ห้าลูกเลยนะครับผม
อยากจะบุกสักลูก
ไม่ธรรมดาลาดำลาใจ
ลูกของเรา เดี๋ยว
สวยมาก
เจ้าลาดำ
จิ๋วแต่แจวนะจ๊ะจิ๋วแต่แจวนะจ๊ะ
ครับ อื ม
ได้กี่ลูกนั่นน่ะเดี๋ยวดูให้ด้วยนะของใครของใครรู้ด้วยนะ
ค่ะอันนี้สองลูกของพี่ค่ะ
ดูเม็ดสิ
โอ้
<laughs>
แก่ดี
แก่ดี
เม็ดน้ำตาล
แดง
เนื้อครีม
จัด
ครีมมี่ ลูกค้าชอบสุกหวาน
ลูกละร้อยนะครับดูก่อนได้เลยนะจ๊ะ
พี่ชอบไซส์ไหนเลือกเลย
แล้วของยูทูบนี่เอาแบบ
อยากได้ไซส์ไหนคะ
หมดเลยเหรอ
อันนี้ร้อยห้าสิบค่ะร้อยยี่ตามป้ายเลยค่ะพี่
ไม่ไม่อันนี้ร้อยห้าสิบครับ
อันนี้ร้อยยี่สิบค่ะ ลูกค้าชอบสุกครีมมี่
นี่อันอันที่ปอกอยู่ร้อยยี่สิบครับ
ไม่เดี๋ยวให้แม่มาเนี่ยแม่ว่าโลละร้อย
อ๋อ ครับโลร้อยอยู่ฝั่งนี้
เอาว่าโลละร้อยฝั่งนี้เลยค่ะ
หมอนทองใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะพี่คนละไซส์ห้าภูเหมือนกันแต่ไซส์ย่อมลงไม่เกินสามโลค่ะ
ใช่ครับ อืม
ว่าถ่ายรูปไป หลอกเขาบอกว่าเป็นหมอนทอง
อ่าถ่ายได้เลยค่ะ
<laughs> ดูหมด
มันสวยไงเดี๋ยวเอาไปโปรโมทกันหน่อยนิด
จัดไปครับผม
ขอบคุณนะคะ
นี่อีกลูกใช่ไหมครับ
นี
ครับ
่
อีกลูกไหม
พอไหมคะ
เนื้อดีกรอบนอกนุ่มใน
กี่บาทจะใส่ราคาด้วย
พี่ชื่ออะไรจะเขียนชื่อให้นะ
พี่เต็ม
คะ
ตั้งอะไรพี่ตั้งตั้ง
อ่าห้าร้อยห้าร้อยเจ็ดสิบ
เอาเพิ่มอีกลูก ห้าลูกนะครับคิวเนี้ย
บวกหกหก
ไม่ธรรมดา
อันนี้สองโลเจ็ด เจ็ดคูณหนึ่งร้อยสี่สิบเป็น สองบวกสามสองสี่สามสองสี่เป็นหนึ่งห้าห้าสี่ค่ะพี่
มีสองลูกนะใส่สองไอ้นั่นได้ไหมสองไก่
ได้ได้ นี่เป็นไก่กรอบนอกนุ่มในนะพี่กินทีหลังก็ได้ เปลือกบางมากเลย
สวย
กระบะทานทีหลังนะคะ
อ่ะ เขียนว่าหาม
เออใช่ไหม
เปลือกบางมาก
เปลือกกัน
<laughs>
เปลือกบางกริบเลย
ยัง ยังมันสุก แต่มันหามลูกค้าบอกเอาหามนะ
อ่า กรอบนอกนุ่มในสวยมาก
ครับ แบบนี้ก็กินได้หลายวันนะ
โอ้ไม่หลายวันได้ไงลูกค้าจัดไปห้าลูกหกลูก
<laughs> หกลูก
หกลูกค่ะ
สวย
หกลูก
ครับ
เดี๋ยวไม่รู้
หกลูก
หกลูก
ตอนนี้ไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้อะไรทั้งนั้น
ปอกง่ายง่ายเบิ้ง เบิ้งเฮ็ดโจปอกง่ายง่ายบัดบัดไปปอกเองก็ยังปอกบ่ง่ายก็ยังสิวะ
พี่บ่าวก็ปอกง่ายเหมือนกั
โอ้โห
น
ทิ้งไว้ข้างนอกก่อนก็ได้นะพี่อันนี้เดี๋ยวมันก็สุก
อย่าเพิ่งใส่ตู้เย็นนะคะเดี๋ยวจะได้สุกเพิ่มนะคะ
ลูกหาม
ครับ
เอาเอาไว้วันหนึ่งก่อนแล้วเรื่องไง
ใช่
กินที่หลังนี่
ไม่ไม่พอมันนิ่มพอดีพี่ทานแล้วพี่ก็ใส่ได้เลยค่ะ
ตั้งไว้ก่อน
ตั้งไว้มันจะ
แต่ถ้าชอบก็กินได้เลย
แป๊บเดียวมันก็นิ่มแล้ว
เพราะว่าอากาศ
ถ้าชอบเนื้อนี้อ่ะ
จะกินกรอบก็กินได้
ร้อนแป๊บเดียว
ครับ
หนึ่งห้า
เห็นไหม ขอบคุณคำชมจากลูกค้านะครับผม
อันนี้